มาถึงแล้วมาถึงแล้ว มาถึงหาดวังแก้วแล้ว วันพักผ่อนวันพักผ่อน ก็มาพักผ่อนที่ทะเลกัน ใช่เดินดูทะเลก่อนแล้วค่อยดูห้องพักค่ะ เนี่ยบ้านพักเราก็จะอยู่ตรงนี้ติดทะเลเลยสบายเลยค่ะ เป็นหลัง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  ติดทะเล ข้างบนนั้นก็จะเป็นภูเขา ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพัก เนี่ยเราจอง หลังนี้ค่ะ เราจะพักที่นี่กัน เดินลงไปดู ที่นี่ หาด น้ำก็สะอาดนะคะ เราจะมาพักเป็นประจำที่นี่ <laughs> จนเรารู้จักหมดทุกหลัง ดูทรายก็สะอาด น่าเล่นด้วยน้ำอ่ะ ไปค่ะ เดินลงไปตอนกลางคืนน้ำก็จะขึ้นถึงนี่ ถึงนี่ค่ะ บ้านพักเราสะดวกสบาย เนี่ยติดทะเลเลยค่ะ เดินไม่ไกลเดินลงมานี่ก็ถึงทะเลแล้ว ถึง ไปเดินลงไปดูทะเลกัน <laughs> ใกล้ๆ เนี่ย หาดสะอาด ส่วนตัว ดูค่ะ ผู้คนมันก็ไม่เยอะน้ำก็สะอาด <laughs> จูเนียร์ลงไป <laughs> มาถึงจูเนียร์ ไปแล้วจูเนียร์ จูเนียร์ทนไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้โห
They want cool. They want cool. Huh? They want cool.
ไปแล้วในห้างน้อยเราไปแล้วในห้างน้อยเราไปแล้ว <laughs> ในห้างน้อยเราไปแล้วเล่นกับจูเนียร์กับโอโอแล้ว เขาชอบค่ะชอบมาก เสียที่ ป๊าเขา ไม่ว่างเนาะ ถ้าเขาว่างเขาก็จะนอน2คืน วันจันทร์ก็ต้องทำงานกันค่ะ บังเอิญจองที่พักไม่ได้ จองตั้งแต่2วันแล้ว ไม่มี เราก็ต้องรอจนมาถึงวันนี้ โอ้ย ทรายสะอาดมากเลยค่ะ ดู น้ำใสสะอาดมาก สวยมากเลย กลางคืนเนี่ยก็จะมีปู มี เอาไฟมาส่องก็จะเห็นปู เห็นปลาทูตัวเล็กๆนะคะ น้ำใสๆอ่ะ ตอนกลางคืนเราก็จะลงมาอีก <laughs> ลงมาดู ลงมาส่องไฟดู ส่องดูปลา ส่องดู ปูดูหอย <laughs> สนุกเห็นเด็กๆลงเล่น แต่คุณยายก็จะลงมั่ง โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะพาไปดูห้องพักข้างบน ห้องพัก ตอนนี้ดู <laughs> ชมวิวทะเลไปก่อนนะ แสงแดดมาแล้ว แดดมาแล้ว ห้องพักไม่ว่าง กว่าจะหาได้บ้านพักนะคะ ไม่ว่าง เป็นหลังหลังหลังเรียงแถวเลยค่ะ แถวยาว เนี่ย ข้างบนเนี่ย เรียงแถวยาว อันนี้2ชั้น ชั้นเดียวก็เคยมาพัก พักไม่แทบทุกหลังเลยค่ะ มาน่ะ มาประจำ ที่นี่ หาดสะอาดส่วนตัวดีค่ะ เห็นไหมข้างบนนั่นจะเป็นภูเขา อยู่ข้างหลังบ้านพัก ไป ขึ้นข้างบนกันก่อน เดี๋ยวค่อยลงมาเล่น <laughs> เดี๋ยวค่อยลงมาเล่น แต่ตอนเย็น พวกที่มาพักบ้านแต่ละหลังละหลังเขาก็จะลงมา เล่นน้ำกัน อาหารเช้าค่ะ ตอนนี้มากินอาหารเช้าแล้วก็ เดี๋ยวจะกลับไปที่พักค่ะ เก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เรามากินอาหารเช้าเสร็จนะคะ ที่นี่อาหารเช้าที่นี่ เราก็จะเดินลงไป ท่าเรือเล็กๆ จะมีปลาไหม จะมีปูไหม ไปดูกันค่ะ <laughs> แล้วเขาไม่เคยลงมา มีแต่ คนอื่นลงมานะ คุณยายก็ไม่ลงมา ดอกไม้สวยจังเลย เดินไปค่ะ เก็บภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศ ที่เรามาเที่ยว โอ้ น้ำลง โอ้ น้ำทะเลลงค่ะ ตรงนี้จะเป็น อาหารเช้าเราอยู่ตรงนี้ สวยจัง <laughs> ไปกันค่ะ เดินเข้าตลาดเล็กๆ ท่าเรือ เล็กๆนี่ค่ะ โอ้ ยุง ยุงสองตัว <laughs> จับมือเรียงแถวเลย โอ้ย ปู โอ้ ม้า นี่ก็ปูเป็นๆเลยค่ะ ดิ้นดิ้นอยู่เลย
โลอีกถุงหนึ่ง 2 โล
พี่ขอคัดหน่อยเนาะเพราะว่าเด็กมันยังไม่ได้คัด
สดๆใหม่ๆเลยค่ะ
ตั้งใจมากินกุ้งเพราะว่าแกะ
อันนั้นก็ปู อันนี้ก็แกะใหม่ๆ โอ้โห เยอะมากเลยอะ ตะข่ายยังไม่ได้ออกเยอะเลยอ่ะ โอ้ นู่น ปูค่ะ ทั้งนั้นเลย นี่ก็ไซส์ใหญ่อยู่นะ โอ้ยเยอะเลยอ่ะ ในด่าง สดๆใหม่ๆเลยค่ะ ปูสด
แต่ยังติดอยู่เลยปูลายเสือ
ไหนอะ
ปูลายเสือ
ว้ายปูลายเสือ
ใช่ไหม
เออสวยเนาะ
กล้ามเบลอ
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับปูลายเสือ
นิ้วแหย่
เออขออนุญาตถ่ายปูลายเสือด้วยนะคะ
แต่เนื้อต้มอร่อยนะคะ
โอ้ยไม่เคยเห็นนะ
ตัวมันใหญ่ มันกัดคนสมัง
เหรอ
โอ้โห
โอ้ ปูลายสวยจังเลย อืม เหรอ รู้ไหมคนลายพันธุ์ โอ้ โหเยอะเลยค่ะปู นี่ยังไม่เอาปูออก เนาะ เออ ปูลายเสือเห็นไหมปู ติดตาม ปูเยอะมาก ป้าเขาเอาปูอะไร
ปูม้า
ปูม้าเหรอ ทางโน้นก็มี ทางนี้ก็มี เยอะเลยค่ะ ไซส์ใหญ่เลย นู่นเนี่ยยาวไปโน่นเลย ที่นี่อ่ะเยอะจังเลยค่ะ อ๋อ มีแต่ปูทั้งนั้นเลย นะ เออจะไต่ขึ้นแล้ว ตัวใหญ่มากอ่ะ
เมื่อเช้าพี่ชายไปวางไม่ได้มาเลย
อะ เราจะเดินกลับแล้วค่ะ มาแวะซื้อนิดนึง เมื่อวานเราก็ซื้อวันนี้เราก็มาดู ที่ ท่าเรือ เขาเอาขึ้นเนาะ เนี่ยจะเป็นท่าเรือเล็กๆนะคะ อยู่ใกล้ที่พัก ไปดูสิดูใกล้ๆสิ เนี่ยท่าเรือตรงนี้ที่เขาเอา ปูทั้งนั้นค่ะปูล้วนๆแม่ไม่มีไอ้นั่นเลย ไม่มีปลาเลย มีแต่ปูไม่มีกุ้งด้วยตรงนี้ปูม้าค่ะ เนี่ยท่าเรือตรงนี้ท่าเรือเล็กๆใกล้ที่พักเรา นู่นทะเล บรรยากาศดีๆค่ะคุณยายเก็บภาพรวมๆนะคะ เก็บภาพรวมๆบรรยากาศที่มาเที่ยว ทะเลกันที่ หาด ที่หาด วังแก้วค่ะที่นี่ ไม่ใช่ทรายแก้วนะเป็นวังแก้ว ไปแล้วค่ะจะเดินออกไปแล้ว ปูตัวงาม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 เลยไข่ด้วยปูไข่ เนี่ยใหม่ๆสดๆ
ครับ บอกทะเลบ้านเราอ่ะถ้าคือไม่โตไม่ต้องห่วงวาง
ก็เยอะเลย ติดเต็มเลย
อย่างสองตัวอย่างละสองตัวสองตัว
แต่หน้าไม่ต้อง
ออกกันแล้ว ลืมดูกล้อง กล้องซูมเกินไปค่ะเมื่อกี้ โอ้ คุณยาย อ่ะ รถเรากำลังมาค่ะ คุณยายก็จะขึ้นรถไปที่พักค่ะ แล้วมากินอาหารเช้าแล้วก็ไปดูปูม้า เมื่อวานซื้อแล้ว อ่ะ คุณยายก็ขึ้นรถก่อนนะคะ จะกลับที่พักแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะไปที่พักเรา
เดี๋ยวเอาไปซื้อทุเรียนปากซอยกันจักหน่อยกัน
ไม่ไกลนะ อ๋อ จะไปซื้อทุเรียนปากซอยอีก <laughs>
ไปไหนนะ
ซื้อทุเรียน ปากซอย ดูค่ะดู <laughs> กับข้าวก่อนกลับบ้านค่ะ ตอนเที่ยงค่ะตำปูม้า เรากินข้าวเสร็จเราก็จะกลับแล้ว กับข้าวพร้อมแล้วค่ะ ข้าวหลายอย่าง <laughs> ตำปูม้าแซ่บๆก่อนเดินทาง กลับบ้านที่กรุงเทพค่ะ ค่ะ ต้มยำ ก็ปู นี่ปูปลาร้า อันนี้แซ่บสุด จะเป็นคลิปรวมนะ คุณยายจะเก็บคลิป รวมภาพบรรยากาศที่มาเที่ยวแล้วก็กินข้าว แล้วก็เล่นน้ำ อันนี้ตอนเที่ยงค่ะ
มันหัวมันก็บ่จักมาซ่อมซอยแม่มันแล้วเปียก
คนละภาพกับยายวาดนะคะ คนละภาพ กับที่ยายวาดลง ยายวาดจะลงภาพบรรยากาศตอนเย็น คุณยายก็จะเก็บภาพตอนกลับค่ะ ตอนกลับบ้าน หัวไป <laughs> ทะเล นี่น่าอร่อยมาก ก็จะมีแมลงวันเนาะใกล้ทะเล มีแมลงวันด้วย ไข่เจียวเด็กๆผัดผักผัด ผักรวมใส่กุ้ง เตรียมนะเตรียมจะกลับแล้วค่ะ
โอ้ยน้ำไม่ได้ไปเหยียบทะเลเรื่อย เอา
ดูค่ะ นี่คือหมาจร ไม่มีเจ้าของ เข้ามาเล่นน้ำทะเลอ่ะ เนี่ย เนี่ย มาเดียวๆเลย เจ้าของไปไหน ไม่มีเจ้าของ เอามีนี่มีปลอกคอ โอ้ลงมาเล่นน้ำทะเลเองด้วย เอาไปลงเล่นน้ำ ไปแล้ว อ้าว <laughs> ลงไปบ่อเล็กๆนั่น อ้าว โอ้ หุยนอนน้ำ เฉยเลย โอ้ รู้จักมาเล่นน้ำทะเลด้วย ไปเร็ว ลงเล่นน้ำทะเลนู่น หมาไม่มีเจ้าของเนาะ มาได้ไงเนี่ย แต่ทางโครงการบอกว่าเอาหมาลงมาไม่ได้ เอาหมามาด้วยไม่ได้ ขนาดปูโตยังไม่มาเลย ปูโตยังไปเช่าโรงแรมให้อยู่เลย โครงการบอกว่า นำสุนัขเข้าไม่ได้ เข้ามาไม่ได้ แต่นี้หมาจรมาจากไหนก็ไม่รู้ โอ้ สงสัยชอบทะเลนะเนี่ย อุ้ย มีตั้งหลายตัวนู่น เนี่ย นอนตามฝั่ง ตัวนี้ชอบเล่นกว่า ดูตัวนอนอยู่ใต้ร่มไม้หน่อยค่ะ เอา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 อู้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  อู้ อู้ มีเจ้าถิ่นด้วย โอ้ เล่นกันสนุกเลยนะ โอเคนะคะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ มาเที่ยวทะเล คุณยายก็จะลงคลิปรวมๆ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ แล้วเราจะกลับมาเที่ยวใหม่ค่ะ ที่ทะเล เก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อน ที่หาดวังแก้วค่ะ ขอบคุณมากๆทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ดูท้องฟ้าฝนจะมาด้วย